สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB ก็จะมาพูดถึงความในใจในวันเกิดปีที่ 21 ของน้อง Liuyu ค่ะ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ทำการอ่านข้อความอวยพรวันเกิดของน้อง Liuyu ที่น้องแต่ละคนมาอวยพรไปแล้วเนาะ แต่ว่าข้อความที่น้อง Liuyu มาโพสต์ Happy Birthday ตัวเอง เราไม่ได้อ่านให้ฟังนะคะ เพราะว่ายาวมาก ก็เลยรู้สึกติดค้างยังไงก็ไม่รู้ที่บอกให้แม่ๆน้องไปอ่านต่อที่เวยป๋อของน้องเอง วันนี้นะคะเพื่อไม่ให้ตัวเองค้างคา บีบีจึงนำข้อความเหล่านั้น ฉบับแปลไทยโดย Google Trans และตัวบีบีเองนะคะ มาเล่าสู่กันฟังว่าความในใจในวันเกิดปีที่ 21 ของน้อง Liuyu คืออะไร และข้อความที่น้องเขียนก็ประมาณนี้นะคะ เมื่อผมยังเด็ก ผมมีความฝันซ้ำๆอยู่เสมอ ความฝันนั้นเป็นมหาสมุทรลึกที่ไม่มีที่สิ้นสุด มีแสงจางๆ อยู่ไกลๆ ผมพยายามเข้าใกล้ทุกครั้งแต่ไม่เคยสำเร็จ แต่ตอนนี้ผมไม่คิดว่ามันสำคัญอีกต่อไปแล้ว เพราะผมโอบรับแสงจริงๆ คุณรู้ว่าผมพูดถึงอะไร เพราะแสงนั้นกำลังอ่านข้อความนี้อยู่ วันนี้วันเกิดของผม ผมขออนุญาตพูดแบบละเอียด ผมอยากจะขอบคุณหลายๆคน ผมอยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องวง INTO1 ขอบคุณทีมของผม ขอบคุณคู่หูตัวน้อยๆทุกคนที่ทำงานหนัก ขอบคุณทุกคนในชีวิตที่ช่วยผม ขอบคุณครับ วันนี้ผมยังมีบางอย่างจะพูด และอยากคุยกับทุกคน ที่จริงแล้ว คุณรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขที่สุด คือการได้เห็นผู้คนจำนวนมากขึ้นเข้าใจและชอบวัฒนธรรมการเต้นรำแบบดั้งเดิม แม้ว่าผมจะยังทำได้ไม่ดีพอ แต่กับพวกคุณ ด้วยความพยายามร่วมกันของเรา สิ่งที่ผมรักจะเปล่งประกายยิ่งขึ้น แต่บางครั้งผมก็รู้สึกเศร้า เมื่อเห็นหลายคนพูดให้ร้าย ผมสงสัยว่าตัวเองยังทำได้ไม่ดีพอหรือเปล่า หากมีปัญหาจะรีบแก้ไขทันที รับคำวิจารณ์ และเป็นหน้าที่ของผมที่ต้องรับผิดชอบ แต่ได้โปรดเชื่อผม เชื่อมั่นในตัวผม ผมจะใช้ข้อเท็จจริง ความแข็งแกร่ง และผลงานพิสูจน์ คุณคือลำแสง และผมหวังว่าผมจะสามารถปกป้องความงดงามของคุณ และขอให้คุณอย่ากลายเป็นคนไม่ดีเพราะผมเลย ผมยังหวังว่าคุณจะให้โอกาสผมพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าสิ่งที่พวกเขาพูดนั้นผิด และคุณไม่ได้เลือกชอบคนผิด ปีนี้ผมอายุ 21 ปี ผมขอส่งความปรารถนาดีถึงคุณ ผมหวังว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่เงียบสงบ และดวงตาที่อ่อนโยน ผมหวังว่าคุณจะมีความสุขตลอดไป และมองโลกในแง่ดี พวกเราสัญญากันนะว่าจะเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าทุกวันนี้ และนี่นะคะก็คือข้อความทั้งหมดที่น้อง Liuyu อัพลงในวันเกิดตัวเองนะคะ ก็ต้องออกตัวก่อนนะว่าถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะ ผู้แปลคือ Google Trans และผู้เรียบเรียงก็คือตัวเราเองนะคะ เนื้อหาก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เราก็พยายามเรียบเรียงให้ผู้ฟังเข้าใจง่ายที่สุดนะคะ อาจจะไม่เป๊ะก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปของเรา อยากเป็นกำลังใจให้กับ BB ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ BB ด้วยนะคะ BB จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย